รัมย์ผลไปเนาะ
บ้านเรา
ใกล้เขมร
อันนั้นละห้ามูจักค่ะ
สุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลราชธานี Welcome to อีสานใต้ อีกหนึ่งศิลปะการแสดงอีสานใต้ครับ
มักบ่าวมองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวมองอีสานใต้ หักบ่าวมองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวมองอีสานใต้ น้องหักเขาจะเบิดใจน้องหักเขาจะเบิดใจสิเฮ็ดจังไดจังสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นบ่าวเขาแม่มองคนชายแดนตัวน้องนี้คนหักแท้เห็นบ่าวเขาแม่มองคนชายแดนอยากได้อายนี่มาควงแขนอยากได้อายนี่มาควงแฟนผู้บ่าวชายแดนกัมพูชา บอกจ้าบอกจ้าคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา บอกจ้าบอกจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญาอย่าเป็นแฟนกับอายไม่ใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนนะเพราะว่าอยากอายธรรมดา บาดเดียว สั่งอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นมาพระแม่นั้นจะเบิดสิ้นสั่งอีสานเป็นคนฮักแท้เห็นมาพระแม่นั้นจะเบิดสิ้นแต่บอกภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่บอกพระแม่น้ำอายบ่เป็นแต่ไปสอนน้องเล่น เพลงกันคือ น้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นไปเห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสงเพลงน้องเป็นสาวอีสานน้องพัดถิ่นไปเห็นสุรินทร์ที่นี้น้องแสงเพลงดินแดนมีเพลงน้องพัดถิ่นน้องเป็นสาวเห็นบ่าวน้องพัดถิ่นดังเจ้าคนเป็นภาษาเขมร แล้วเรื่องนี้เรื่องนอนของดีของเราแน่ ต้องห่วงของเราเรื่องนี้เรื่องนอนของดีของเราแน่ จ้องตาใจสั้นใจแท้จ้องตาใจแท้เป็นตักแท้ผู้บ่าวของแม่ อีสาน ต้องหมดเขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องหมดของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาจะซาเป็นไก่แท้จ้องตาแดงแดงเป็นรักแท้ผู้บ่าวพันเม อีสานใต้ ใครปรบมือขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ใครปรบมือขอให้ได้สามีใหม่ ใครปรบมือขอให้ขึ้นรถไม่ผิดสาย
ลงไปทั่วที่
ป้าดรถนี้ยังสิขึ้นอีกบ่แม่
ยังอยากขึ้นอยู่
ฮะ แม่บอก
ลองไปอีกได้ไหม
เออครั้งขบวนสุดท้ายแล้วลูก
เผื่อว่าถึงปีใหม่จริง
อ้าวขอบพระคุณมากๆค่ะผ่านเข้าไปในช่วงแรกกับแอนอรดีนะคะขอบคุณหลายๆจ้าเมื่อยไหมจ้า เมื่อยบอ โอ้เป็นตาหักเนาะจังสี่แล้วนี่แหละคำว่าหักกันเด้มันเหตุเดสุยางไกลปานใดก็มาหาซื้อบัตรเขามามาให้กำลังแรงใจแล้วก็ยังมาให้รางวัลนำใจเด้อท่านผู้ใดเอาเงินให้ก็ขอให้มีความสุขมีความโชคดีสำหรับผู้ใดที่บ่ให้ก็ดูแลเจ้าของนะคะ
อวยพร อวยพรดิ
อวยพรดีๆก็ตรงๆก็ตรงๆก็ชัดเจน
ผู้ใดบ่ท่านไหนลูกแต่เด้อ
ผู้ใดบ่ท่านไหนก็ดูแลเจ้าของก็แล้วกันเนาะ ถือว่าถือกับเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคันผู้ใดเอาเงินมาให้ก็ขอให้ถือเลขโอ้ยหนูสิอวยพรสุมือ อันไหนของแม่ ฮะ จ้า
โอ้ยบ่ถือกระจ้างรถแม่
แม่ จ้างเลยแอนอรดีนี่พ่อแพงเด้
อ่า
ไปไปร้องเพลงให้ฟรีปกติแสดงสองชั่วโมง
ครับผม
ร้องเพลงให้ฟรีก็ได้
ร้องฟรีเลย
ขอค่าน้ำมันแสนหก
กระจิไปทาง
มีโปรโมชั่น
อ่ะมีโปรโมชั่นด้วย
สิบแถมหนึ่ง
นั่นแหละ จ้าง
จ้างสิบเทียฟรีเทียนึงเลย
แม่จะไปทาวัดถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไปไหน
ชัวชัวทาเจ้าถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งใจก็ลอยยกป้องพอดี สี่สิบห้าสิบปีไม่ได้ไปทาไว้ครับ
วันนั้นพ่อยี่บอยสิรับได้ว่าจะว่า
ว่าปลาเบิร์ตตลอดเลย
โอ้ขอบพระคุณค่ะคุณแม่
ครับ
ได้ค่ะแม่ต้อยค่ะ
ครับ
แม่คุณแม่นี่แม่ครับ
ป้าดแม่ข่อยมาเบิดทุกคนเลยมื้อนี้แม่บ้าน
มาเบิดมาเบิด
หลาย
วี ไอ พี ให้กำลังแรง
มาเบิด
หลาย
ใจ มือขึ้นเพิ่นบ่ได้ไปมือขึ้นอยู่ปอกุ้งเผา
ครับผม
ครับผม
ค่ำคืนนี้งานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นเป็นหน้าที่ของพวกเราพรุ่งนี้เป็นของพี่เบิร์ด
ครับ ใช่ ใช่เบิ้ลปทุมราช
พี่เบิร์ดปทุมราช
นี่วันดีด้วยนะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยของใครหลายๆท่าน
เออ เอาวันนี้วันหยุดใช่ไหมพี่
ใช่วันปิยมหาราชด้วยใช่ครับ
อ๋อ ก่อย
อ่า
บ่หูยังเลยเนี่ย
เออ ไปกับพวกงูแล้วจัดน้องเมาสุบังมาแล้ว
ก็ได้หูไหมครับ
ป้าขนาดเป็นคู่นี่นี่
โอ้ยเป็นคู่กัน มันสิให้หูจักคนสุยางถึงเป็นปานนั้นเนาะ
บ่
แต่ความก็ยังบ่หูจักที่สิเป็น
โอ้ย
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อย่าจับหลายอายเขามีผัวแล้ว
เออ
นี่ก็ได้ก็ให้เขาไปในจักหน้อยก็ได้ดอก
บดจักหน่อยเหรอเว้ย
จับมือเท่ากับชอบ
เอา
จักอ่ะ รักการนี่แบบมันจะใส่
<laughs> คิดไปเอง
โอ้ยจับมือเท่ากับชอบไปเลย
อาจจะเขาแนมหนักกันที่ว่าเขามักติสนะ
แอบ
เอาธรรมดาเลย
มองหน้าเท่ากับแอบชอบ
โอ้
อ่า
ยิ้มให้แสดงว่ามีใจแล้ว
อะ
อ่า
นั่น นั่น
โอ้ยไปรักเมืองผู้เบาทางไหนเนาะนี่น้องบางงานนี่
เซ็ต เซ็ตแต่แต่สาวเสือดำ
ไหนใคร
จากนู้นจากนู้นจ้องจ้องอยู่เดียว เล่งอยู่เล่งแล้วสกิดแล้วสกิดอีก
แต่พอเรายืนก็ค่อยสิอยู่ปานไหน
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะหนูหนูเพิ่งเคยเพิ่งเคยเห็น
ใช่ฮะ
ครั้งแรกเลยที่ได้มีโอกาสมางานอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
งานอยู่ที่นั่นแต่ว่าอ๋ออยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
งานอยู่นู่น พี่ๆนั่งเรือจากฝั่งโน้นข้ามมาชมเรา
ใช่ครับผม
อีหลีนี่
ต้องนั่งเรือมานะครับ
นั่งเรือจากฝั่งโน้นข้ามมาด้วย
เยาว่า
ใช่ครับ
จริงๆหลายหลายคนหลายคนนั่งเรือข้ามมา
แต่น้ำมันเชี่ยวมากเลย
ใช่ นี่นั่งเรือ
โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยค่ะถ้ามีโอกาสเราจะบวชทดแทนเลย หนูขอบคุณจริงๆหนูซึ้งในน้ำใจมากๆค่ะขอบพระคุณมากๆจริงๆนะคะ มากนี่แหละคันมันไหลมันก็ไหลไปเลยได้มันไปเลย ไหลไปเลย
ไหลขึ้นน้ำเหมือนตัว
มือในคีย์บอร์ดครับยืนซะเลยยังสิล่ะ
เออ แต่วันนี้
ฝากติดตามผลงานต่างๆของพวกเราด้วยก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นอรดีแบนด์แล้วก็รวมไปถึงแฟนเพจ
ครับใช่แล้วใช่ครับ
Facebook ของพวกเราอรดีแบนด์แล้วก็ที่สำคัญรายการหมอลำไอดอลทางช่อง Workpoint ยี่สิบสามฝากทุกท่านติดตามให้กำลังใจ
ว่ากันเบิ่งแน่บ่
อืม
หมอลำไอ
ให้ตาม
เมื่อนี้ไปทายว่าออกอีกแล้วเนี่ยคัดออกอีกแล้ว
ดอล
พัดออก
แต่ว่าถ้าไปรุ่นเอาว่าผู้ใดออก
เจ้า เจ้าพยายามอย่าเอาไอ้ชีวิตในรายการมาขัดลูกน้องออกแล้วขอร้องได้ไหม ขัด
อีหลี
ขัดเจ้าขัดเจ้าสิไปขัดคือยังอยู่ในรายการนั่น
อีหลี เออ
มันมีอยู่ผู้หนึ่ง
ได้ออกก้อนมูแท้ๆเลย
มาแน่บ่มาแน่
ว่าแนวว่าแนว
เออ เจ้าไหม
เฮ็ดงานกัน เฮ็ดงานกับซุกเอาเผากิน
เออ
ผัดว่าแข็ง
ปกติแล้วครูก๊อฟเป็นอาจารย์นะคะเป็นคุณครูสอนอยู่ที่
ครับผม
อยู่ที่อุดรธานีก็จะมาในช่วงปิดเทอมแล้วก็น้องเวฟก็จะเดินสายกับพี่แอนตลอดนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ยังต้องต้องฝึกฝนแล้วก็มี
อ่า ใช่ครับ
ต้องเรียนรู้อีกเยอะแยะมากมายต้องสะสมประสบการณ์นะคะก็ฝากทุกท่านให้กำลังใจกับพวกเราด้วยขออนุญาตฝากอีกหนึ่งผลงานจากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกได้ไหมคะ
ใช่ ครับผม
ได้ค่ะมาหันคุณแม่บอกว่ามักบ้านรุ่นน้องให้เด้อ
อ่า ว่าบ่ได้เรียนโดนเลยเนี่ย เขาบ่เรียนโดนอะไรเนี่ย
ก็เลยว่าสิบ่ลองสิลองในใจอยากได้